ขี่หมีแล้วเด้งดึงมันถึงจะสะใจว้ายมันยวบเอ้าหวบสักกระเจียวกูชี้ฟ้าเย้ยเดี๋ยวเดี๋ยวต้องคัดก่อนจะเพิ่งถ่ายอย่าเพิ่งถ่ายอายเขา
だからね好きになればなれば戻れないならばならば戻らない回り離れ回りたがれ夢を描いてくるりんくるりんくるりんぱくるりんくるりんくるりんぱどうもよさみよ恋せよみんな。
ถ่ายทุกช็อต ถ่ายให้คมชัด ถ่ายระดับ โฟร์ เค ถ่ายแล้วเอ๊ะทำไมมันมืดผิดปกติ เอ๊ะนี่รูรับแสงของเรามันมีปัญหาหรืออย่างไร เอ๊ะทำไมวันนี้มันถ่ายแล้วมืดตื้อๆเลยเจ้าเฮ้อเออโอ้โหลืมเปิดเลนส์กล้อง ไม่ต้องบอกใครนะกูอายเขาเขินแล้วถ่ายต่อ รถคันหน้าทำไมมันดูไม่สามัคคีกับล้อเลยวะน่ะ ก่อนหน้านี้มันไปทะเลาะอะไรกันมาวะดูมันจะแยกทางกันแล้วเนี่ย เฮ้ยพี่มีอะไรก็จอดคุยกันดีๆก่อนไหมจะไปแล้วนะ เราต้องปฏิบัติกับเขาอย่างใจเย็นเห็นละมับเขาให้อย่าดิ้นอย่าดิ้นอย่าดิ้นได้ได้ได้แล้วปลาสดๆหนึ่งถุง อีพ่อ
จะรู้ตัวกี่โมง
พ่อเอ้ยโอ้โหมีพร้อมแล้วพร้อมกู
เอ้า นี่ก็สู้ชีวิต
ไอ้พ่อ ทิ้งกูเฉย
ชิวทีเหลือเกินพี่
เฮ้ย พ่อ โอ้ช้าใครแซวเอ้าลูกโอ้โห วิ่งตามมาเป็นกิโลเพิ่งรู้ตัวกลับไปบ้านนี่ฟ้องแม่แน่เออเหนื่อย
เรียบร้อยฮะเกมเลยโดนฟ้อง
ดูลีลาชูมือขึ้นฟ้าพร้อมแล้วโดดดึงเย้ยตะคิวแดก
ใครเขาเตะฟุตบอลในที่แจ้งมันต้องในห้องเดี๋ยวเพื่อนเอาจัดมาเลยส่งมาเลยกูพร้อมแล้ว
ชะเอออ้าวเฮ้ยหายไปไหนวะโอ้เอ๊ะ
โอ๊ย
เนียน ผมทำตัวเสียเหมือนเรียนมาแต่ว่าไม่ได้จ่ายค่าเทอมเพิ่มเติมคือเรียนมาจากอาจารย์คาคาชิ เอาละทีนี้ได้โอกาสละไปละกู <laughs> แล้วกูจะหนีไปไหนดีวะเนี่ย ไม่มีที่หลบ มีรองเท้าต้องใช้อย่างประหยัดขโมยต้องคิดหนักถ้าจะมาขโมยรองเท้ากูดู ฟิวชั่นกันอย่างกับซุปเปอร์ไซย่าพลังสมองนี่มากกว่า สี่หมื่นแปดพัน เซลล์ <laughs> อืมสบายใจได้แล้วครับพ่อโอ้โหรอมาตั้งนานวันนี้จะได้แดก soft cream คราวนี้เราจะขาวจวนหน้าเจี๊ยจ้าอ้าวประตูแดก
เอาละ ออกปฏิบัติการนี่แหละคือสายนาฬิกาสายลับเพื่อที่เราจะได้เนียนอย่างเป็นธรรมชาติไปเสือกเรื่องชาวบ้านของเพื่อนๆเขาเราจึงได้มีสายนาฬิกาสาย
แล้วรู้จักครูสายลับไหมล่ะจ๊ะ
เออ
แทงจึกกวาดจับช้าเข้าดากโอ้ขอโทษครับพี่ไม่ได้ตั้งใจ <laughs> อีบ้าพี่ก็คิดว่าผู้ชายเสียวฟรีเลยเรา เล็งปุ๊บเอาโยนปั๊บไม่มั่นใจครับขอใหม่สักรอบชึบโอ้โหอย่างนี้ต้องสะกิดมึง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 
เนอะเอออะไร
ดูนี่ดูนี่ชึบจะอ้าวลงมานอนตายเอาใหม่เอาใหม่ใหม่ดูดูดูชึบอ้าวเฮ้ยเอ๊ะ
ฮะ อะไรให้กูดูอะไร
ทำไมไม่ได้วะไอ้ชึบปุ๊บเออ
เออ
yes เนี่ยมึงนะอ้าวทำไมไม่ดู
เออเออดูดู
ชุบปรัวอ้าวเฮ้ยแม่งดูทีไรไม่ได้สักทีเชี่ยอ้าวเฮ้ยนี่มึงจะเอาไม่ดูแล้วโอ้กูท้อ
เอออะไรวะ หมองานยุ่งหรือไงครับ <laughs> อยากได้มั่งอะของหมอ คือปุ๊บเราก็ได้ปั๊บอู้ยง่ายๆเลยเนี่ย
ง่ายวะเนี่ยกูหมั่นไส้
อ้าวถามจริงนะพี่โดนใช้มาซื้อหรือแดกคนเดียวจะละลายหมดแล้วนะพี่
นี่คืออีกหนึ่งสิ่งที่ดันไม่เข้าใจว่าทำไมทำไมดันเข้าไปพรึบแล้ว ไอ้สายแบบเนี้ยมันก็หลวมอยู่ดี มีไว้ทำไมเนี่ยเนี่ยแบบเนี้ยจึกๆเนี่ย
มีเงินอย่างเดียวไม่พอต้องมีสมองด้วยนะเจ๊
มีทำไมวะ
จงแผดเผา เนตรวงแหวนกระจกเงาหมื่นบุพา กูเบียว
อืมขอโทษนะผัว มึงแดกยังไงให้เลอะปากเนี่ยเช็ดออกหน่อยดิมันดูเลอะเทอะยังไงไม่รู้อะ
ได้เฉียง
เนี่ยอ้าวยิ่งกว่าเดิมอีกมึง
เออ
นี่กูอยากรู้จริงว่ามึงโตมาไง
ลูกชิ้น
มองทำไม
ลูกชิ้นกูสักหน่อย
มึงเลิกลากทำไมอย่านะ
ยังไม่ถึงสามวิ
อีผัว
ผมไม่รู้แล้วว่าพี่เป็นใครแต่ถ้าให้ผมเดาพี่น่าจะเป็นชนชั้นสูงนะเนี่ย
หลิงปุ๊บเอาโยนปั๊บมับเขาให้ต่อไปก็เอาถังมาลองพร้อมกับขอพรจากท่านเทพเจ้าเอาละ โอมนะโมนะแม่ตะแปะนมโตตะแปะฮาวายนมยานขอให้เห็นใจลูกช้างด้วยปล่อยมาลงมาด้วยเถิดท่านเทพเจ้าสาธุ อ้าว
เฮ้ยมึงมึงช่วยกูหน่อยช่วยกูหน่อยกูไม่ไหวแล้วจะหมดแรงแล้ว
เออได้ได้ส่งมือมา
เอาหวานอะไรเนี่ยที่หนึ่งหวานหมู
อืมมันยังไงเอ้ยกูว่าเขาโรยน้ำตาลไอซิ่งไอซิ่งก็ไม่น่าจะเป็นสีดำอย่างนี้ไหนดูซิเขาบอกว่าวันผลิตและวันหมดอายุดูใต้ฝาโอ้โห ใต้ฝาจริงๆใต้ฝาจนเข้าเนื้อไอติมเลยไหมล่ะมึง <laughs> ดูดิ แบบนี้กูจะร้องเรียนก็ไม่ได้นะเขาไม่ได้หลอกลวงผู้บริโภคมันอยู่ใต้ฝาจริงๆเลย <laughs>
ตั้งแต่เช้าจะรดเย็นใครเห็นเขาก็ว่าเพลียเพราะทั้งหมดเนี่ยรถติดเพราะลุงคนเดียวเฟี้ยวไหมล่ะโอ้โห อย่าให้มีครั้งที่สองนะลุงครั้งที่สามกับครั้งที่สี่นี่ก็ไม่ควร <laughs> โอ้โหดูดิ
ขวามาตีขวาตีขวาตีขวาโอ้ยไม่ได้อะไรสักอย่างเลย
เรื่องนี้เรื่องใหญ่เลยนะป้ายเขาบอกว่าห้ามนำอาหารเข้ามารับประทานในบริเวณนี้เพราะเศษอาหารมันจะเรียกหนูพอหนูมามันก็จะแอบดูบันทึกของแพทย์แล้วมันก็จะทำการเรียนรู้เพื่อรักษาคนไข้แล้วมันก็จะรักษาคนไข้แทนหมอแล้วมันก็จะยึดโรงพยาบาลแล้วสุดท้ายมันก็จะยึดครองโลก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 โอ้โหแค่นำอาหารเข้ามาแดกตรงเนี้ย โอ้ยมีใครเป็นอย่างกูบ้างกลางร่มนะแต่เปียกไปข้างหลังยันง่ามตูดเลยเนี่ย
กูก็หาตั้งนานว่าไม้แบตกูหายไปไหนมึงขึ้นไปทำมะเขือเผาอะไรข้างบนนู้นน่ะมึงขึ้นไปยังไงก่อนเนียนเชีย
เมื่อภรรยาของคุณบอกว่าอยากกินทาร์ตไข่
จัดให้แล้วจ้ะที่รักมันจะยากสักแค่ไหนกันเชียวเดี๋ยวมีหน้าไข่เจียวให้ด้วยนะจ๊ะ
นี่กูอยู่ที่ไหน
เฮ้ยฟับฟับฟับ
มาทำอะไรที่นี่
อันนี้เลี้ยวหรือตรงวะชีวิตนี้กูฝากไว้กับลุงโซเฟอร์ รีบรีบ
<laughs> นี่ลุงมองเห็นทางได้ไงวะเนี่ย มื้อนี้อร่อยแน่แต่ต้องสู้ชีวิต ถ้าคุณคิดจะรักสุขภาพ อย่ามากินลาบบ้านผม สงสารเดี๋ยวเป็นเบาหวานว่ะ
ขว้างนิดขว้างหน่อยขว้างต้อยอ้าวทำไมมันลงถังเอาใหม่แล้วกันขว้างให้มันแตกแหกต้อยอ้าวอีหอยไม่แตก
และนี่ก็คือความรู้สึกของใครหลายๆคนเมื่อต้องแข่งชักเขย่อกับทีมตรงข้าม
โอ้โหดูทีมนู้น แล้วดูทีมกูกูแข่งกับคนหรือหมีควายวะเนี่ย
หมวกกันน็อกไม่ใส่
เชิบ
สัมผัสได้ถึงจิตสังหาร
เชิบ
มันมาตรงข้างกูเลย
เฮ้ยหนู
สะกิดกูจนได้ ใบสั่ง
เฮ้ยเดี๋ยวพี่นวลไม่ต้องเรียกนะโดนจากด่านเมื่อกี้มาแล้วเนี่ยเนี่ยหลักฐานอ๋อเมียบอกอยากได้คอลเลกชันเดียวกันแต่คู่นั้นมันสีดำอยากได้สองสีเนี่ยจะไปยากอะไรละเลงให้เลยนะ
อ้าวหุงลุงข้างล่างข้างหลังข้างเอาหุงลุงข้างล่างข้างหลังข้างเอา step
โอ้โห
step อ้าววึ่งสองวึ่งสวง
นี่หรือคือการออกกายบริหารหน้าโรตื้อตามแบบฉบับของพี่จีนและทีมอาม่าว่าไงวะนะ
อาม่าไม่เป็นไรอะถ้ามีถังออกซิเจนก็เต้นจนตายเลยหนุ่ม
เอาเฮ้ยอาม่าพวกนี้กระเด็นกระจายอาม่าจะไปเกิดใหม่แล้วไม่มีใครสนเลยมึง
สักจวบหน่อยแล้วกัน ชื่นใจฝนตกแล้วไงแล้วไข่แข็งแม่แค่ละอองฝนแล้วผมแข็งแกร่ง
นี่คือตำราที่สืบทอดกันมารุ่นต่อรุ่น ใช้จนคุ้มจนบานเลยครอบครัวกูเนี่ย
ลุงอย่ามาเยี่ยมใครในโรงพยาบาลมานะพกเบียร์มาเป็นลัง
จะมีใครสังเกตมือไรว่าเรากำลังใส่ฟิลเตอร์เงี้ย
วิ่งจานอืมมันควรจะทำงานมาหนักแล้วอะเหนื่อยขนาดนี้ก็ปล่อยให้มันได้พักผ่อนเถอะ
ห้ามผู้เยาว์เข้าถึงอินเทอร์เน็ตเห็นไหมเนี่ยฮะ
เนี่ย โอ้โหกูก็คิดว่าใครมาสะกิดปะโถเอ้ย อุตส่าห์แอบมาเล่นเนียนๆอดไต่แล้งเลยกูปะโถ
หากใครที่ชอบคลิปฮาๆอย่างนี้นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับแล้วถ้าเกิดว่าเวลาของทุกคนยังเหลือนี่ก็สามารถไปรับชมคลิปอื่นๆของผมได้สำหรับวันนี้ขอตัวไปพักผ่อนก่อนไม่ไหว <laughs> ไปละจ้า